เลยโอ้โหอ่ะเอาเลยจ้าใส่พริกลงไปพี่น้อง ผงมหัศจรรย์จ้านิดหน่อยแล้วค่ะเนาะใส่หลายแซ่บหลายเหมือนเดิมจ้าที่สำคัญจ้าดีโอ้ยเอาจัดขมแบบขมๆเลยเนาะพี่น้องเนาะ โอเคตัวลายตัวลายนิดนึงจ้าโอ้ยหอมกรุ่นเนาะพี่น้องเนาะ เหมือนเดิมจ้าสูตรเจ้อ้วนใส่หลายแซ่บหลายจ้าเนาะเรียบร้อยจ้าขั้นตอนสุดท้ายจ้าใส่หอมลงไปจ้าพี่น้องจ้าอู้เอาไปที่เอา เลิศจะเลิศ เลิศโอ้ยหอมครับพี่น้องเลย อ๋อพี่น้องไป ตักใส่จานจ้าพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะเนาะพายข้าวเหนียวมาเลยจ้าพายข้าวเหนียวมาเลยขอข้าวเหนียวหนึ่งกระติบด่วนจ้า
สวัสดีจ้ามื้อนี้กับพ่อกับเจ้อ้วนคือเก่าเลยจ้า หลังจากที่ห่างหายกันไปโดนไปพี่น้องบ่หลายอย่าห่างแซ่บคือเก่าจ้า ปาดพี่น้องเอ้ยลาบขมๆ โอ้แค่ไหนจ้า อื้อหือ อำลำพี่น้อง เช่นเคยจ้าขมอำลำ เลิศจ้าพี่น้อง สิ่งที่ขาดไม่ได้จ้ะ ขาดเธอไม่ได้ เอาไป ขออนุญาตกินคำใหญ่ด้วยจ้ะมื้อเนี่ย แซ่บ โอ้ยพี่น้องเบิ่งลูกโดด ผักกาดหิน ผักกาดหินกับขมพี่น้องลาบกับขมโอ้ยเข้ากันอ้อมล้อมจ้ะ คำละหน่วยคำละหน่วยไปโลดนะจ๊ะเนาะ อาหารอีสานบ้านเฮากินยามใดก็แซ่บเนาะพี่น้องเนาะ เห็นเขียวๆจั่งซี้ก็บ่ธรรมดาเด้อจ้ะเด้อ เริ่มออกฤทธิ์แล้ว <laughs> อื้อหือ อื้อหือ ซีดซาด ซีดซาดพี่น้อง เฮ็ดเองจ้ะ เจ้อ้วนเฮ็ดเอง ก้อยขมอำลำตลอด อื้อหือ แซ่บแน่นอนจ้าพี่น้อง ขออนุญาตไปกินน้ำก่อนเด้อจ้ะ ลูกโดดไปหลายลูกแล้ว ไปแล้วจ้ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเด้อ มื้อหน้าจะพาไปกินหยัง ไปแล้วจ้ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ